สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราจะมาเรียนต่อจากของเดิมที่เราสอนกันไว้เกี่ยวกับการ select ข้อมูลออกมาใช่ไหมครับ จากฐานข้อมูลของเรา จากตารางของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการสร้างตัวโปรแกรมเนี่ยให้เราคลิก button ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในตารางของเราเนี่ย ใน record ของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะแสดงออกมาให้ผู้ใช้ได้เห็นนั่นเอง แต่ว่าแค่นี้มันก็ยังไม่คุ้มค่าใช่ไหมครับสำหรับการใช้ฐานข้อมูล ฐานข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้เนี่ยเราควรจะให้มันติดต่ออย่างเช่นการเพิ่ม record นะครับเพิ่มข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นการสมัครสมาชิกใหม่อะไรทำนองนั้นนะครับ หรือว่าการที่เราจะลบข้อมูลจากตัวโปรแกรมได้เลยนะครับ ผมลบในฐานข้อมูลได้เลย แล้วค่าข้างในก็จะมีการอัปเดตมีการอะไรนะครับผม ซึ่งสองอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นใช่ไหมครับ ถ้าเราเกิดเราต้องการเขียนโปรแกรมติดต่อกับฐานข้อมูล ดังนั้นวันนี้เราจะมาทำสองอย่างนี้ให้เป็นจริงให้เป็นออกมาได้เลยนะครับผมให้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับผม ก็ตอนแรกนะครับเราเปิด Visual Studio มานะครับผมกับโปรเจกต์เดิม Test Database Connect เหมือนเดิมนะครับผม เราก็จะได้หน้าต่างนี้มาใช่ไหมเราแค่แก้โค้ดแค่ไม่กี่บรรทัดเท่านั้นเองครับผม ซึ่งคำสั่งในตัวของ เอส คิว แอล เนี่ยที่เอาไว้ใช้ในการเพิ่มข้อมูลเนี่ยเราสามารถ search จาก Google นะครับผมได้เลยอ่ะวิธีการ search นะครับง่ายๆคือ เอส คิว แอล เว้นวรรคครับแล้วก็ตามด้วย insert นั่นเอง เราก็จะได้ตัวอันแรกนะครับผม ดับเบิลยู ทรี School มาคลิกไปครับผมเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับผมเกี่ยวกับ pattern โครงสร้างนะครับผมว่าวิธีการใช้งานเนี่ยเป็น syntax เนี่ยก็คือโครงสร้างของภาษาเนี่ย เอส คิว แอล เนี่ยใช้คำสั่งนี้ยังไงนะครับผมอย่างเช่น insert into แล้วก็ตามด้วยชื่อ table ของเรา แล้วก็ตามด้วย value value ที่ หนึ่ง value ที่ สอง value ที่ สาม ก็คือค่าที่เราต้องการใส่ หนึ่ง สอง สาม นั่นเองสำหรับอันแรกเนี่ยคือการที่เราใส่ทุกค่านะครับผมใส่เป็นตามเรียงลำดับของเรา เรียงลำดับตามไหนล่ะ เปิดที่ XAMPP มานะครับผม start สองตัวนี้เหมือนเดิมนะ ตัว Apache กับตัว MySQL แล้วเปิดไปที่ admin เหมือนเดิม ไปที่ test database ของเราเหมือนเดิมนะครับ เราไปตามที่ test table ถ้าเรียงลำดับเนี่ยเราจะต้องใส่ข้อมูล ไอ ดี กับ name ให้มันเรียงลำดับกันนะครับผม อย่างเช่น ถ้าเกิดผมต้องการจะเนี่ย insert ก็จะกลายเป็น insert into ชื่อ table ว่าอะไรล่ะ ชื่อ table ว่า test table ใช่ไหมครับ ก็ใส่ไปว่า test table value แล้วก็ตามด้วยค่าของ ไอ ดี กับค่าของ name แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะใส่แบบแค่บางคอลัมน์อย่างเงี้ย หรือว่าไม่ต้องการเรียงลำดับอย่างเงี้ย เราก็จะใส่คอลัมน์ไว้ตรงนี้นะครับผม ใส่ชื่อคอลัมน์ไว้ตรงนี้ เราก็ใส่ค่าของเราไว้ตรงนี้นะครับผม ก็เป็น pattern เป็นโครงสร้างของมันไปนะครับผม โอเค แล้วเราจะทำไงได้ต่อล่ะ เรารู้แล้วใช่ไหม เราจำโครงสร้างประมาณนี้ สองอันนี้ไว้ดีๆสำหรับการ insert ข้อมูลลงมาในฐานข้อมูลของเรา เปิดที่ Visual Studio ครับ นี่คือโค้ดเก่าของเราใช่ไหมครับ ให้เราทำการคอมเมนต์ครับโค้ดตรงบางส่วน แค่บางส่วนนะครับผม ไว้ อย่างเช่น ตรงนี้แล้วกัน ตั้งแต่ตัว MySQL Net Data Reader นะครับผม ให้ทำการคอมเมนต์แบบหลายบรรทัดไว้ จำได้ไหมเอ่ยที่เราสอนกันไว้นะครับผม ที่ใช้ตัว slash star นะครับผม แล้วก็ star slash นะครับผม สลับกันไป คอมเมนต์แค่นี้แล้วยังไงต่อล่ะ ผมก็จะต้องสร้างตัวคำสั่งนะครับหนึ่งคำสั่งนะครับ เอาไว้สำหรับ execute นะครับผมเพื่อ insert data เข้าไปในฐานข้อมูลของเรา ก็คืออตัว cmd นะครับผม dot execute non query นะครับผม อืมแล้วต่อมาครับ ก็จริงๆ แค่นี้ก็ถือว่าจบแล้วนะครับผม ผมก็สั่งให้ปิด connection แล้วกัน ก็คือสั่งให้ connection ที่ผมเนี่ยสั่งให้ connection ที่ผมสร้างไว้เนี่ยเป็นประตูตอนแรกใช่ไหมครับที่ผมสร้างบอกว่าเหมือนเป็นประตูที่ไว้ connect กับตัวฐานข้อมูลของเราเนี่ย สั่งให้มันปิดครับ เพื่อจะได้อาจจะไม่ต้องอรบกวนตัวทรัพยากรของเซิร์ฟเวอร์หรือของอะไรพวกนั้นนะครับผมอ้าวถามว่าแค่นี้เสร็จแล้วหรือยัง เสร็จแล้วครับอ่าฮะเสร็จแล้วเหรอ สิ่งที่ต้องแก้อีกอย่างหนึ่งนะครับ คืออะไร คือตัว เอส คิว แอล ตรงนี้ใช่ไหมที่ยังเป็น select star from แล้วก็ตามด้วย table อยู่เนี่ย ตัวเนี้ยคือคำสั่งที่เอาไว้ดึงข้อมูลออกมาจาก table แต่ยังไม่มีคำสั่งที่เอาไว้ insert ข้อมูลออกมาจาก table เลยคำสั่งที่ต้อง insert ข้อมูลออกมาจาก table คืออะไรนะ ผมแทนค่าตัวแปร ผมแทนทับลงไปในตัวแปรเดิมเลยแล้วกันเนาะ ก็คืออะไรครับ insert into ตามด้วยชื่อ table ของเราใช่ไหมครับผม ชื่อ table ของเราคือ test table ถามว่าผมจำได้ไง จริงๆผมจำไม่ได้หรอกครับ ผมดูจากตัวบนสุดไว้นะครับผม บางทีชื่ออะไรเล็กๆน้อยๆก็อาจจะลืมกันได้นะครับผม ต่อมาครับ ผมใช้แบบรูปแบบที่สองแล้วกัน ก็คือการที่เราจะใส่ตัวเนี่ยไอตัวชื่อคอลัมน์ของเรานะครับ ลงไปได้นะครับผมจึ๊บก็คือยังไง ก็คือวงเล็บเปิด วงเล็บปิดใช่ไหมครับ ด้านในเนี่ย ด้านในวงเล็บเนี่ยคืออะไรครับ คือชื่อคอลัมน์ของเรานั่นเอง ชื่อคอลัมน์ของเรามี สอง ตัว มีอะไรมั่ง มี name กับมี ไอ ดี ใช่ไหมครับ ก็ใส่ไปครับผม ไอ ดี แล้วก็ใส่เครื่องหมายตัวลูกน้ำนะครับผม แล้วก็ใส่คำว่า name ลงไป ก็คือเราต้องการจะบอกมันนะครับว่าเราต้องการจะ insert ข้อมูลเนี่ยลงไปใน สอง คอลัมน์นี้นั่นเองนะครับผม คอลัมน์คือแนวตั้งนะครับผม ส่วน row คือแนวนอนนะครับผมต่อมาเว้นวรรคครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า value ที่เติม s นะครับผม แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดครับผม ข้างในวงเล็บเนี่ยคือ value นะครับผม ก็คือค่าที่เราต้องการจะใส่นั่นเอง ผมใส่ semicolon ไว้หลังสุดก่อนเนาะ มันจะได้ไม่งอแง ต่อมาไงครับ ต่อมาก็เราเวลาเราจะใส่ข้อมูลลงไปเนี่ย เราก็ต้องใส่ตัวเหมือนกับฟันหนูนะครับผม แต่ว่าเป็นตัวอันเดียวนะครับผม single quote นะครับผมไว้ แล้วก็ตามด้วย value ที่เราต้องการครับ อันแรกของเราเนี่ยมันจะตรงกับ ไอ ดี ใช่ไหม ข้อมูลแรกที่เราต้องใส่คือ ไอ ดี ผมเอา ไอ ดี เป็นสัก สิบห้า แล้วกัน จะได้เห็นความแตกต่างเนาะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วยลูกน้ำ แล้วก็ตามด้วยตัว single quote เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ข้อมูลข้างในก็คือ อย่างเช่นผมใส่คำว่า mark แล้วกันครับ ผมเพิ่มข้อมูล ผมเพิ่ม record นะครับผม mark ลงไปในตัว table ของเรา แค่นี้เหรอ ใช่ครับ แค่นี้ครับ ลองกด start ดูเลย กดที่ไปที่ button นะครับผม มันอาจจะไม่ขึ้นอะไรขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่าเราสามารถดูได้นะครับผมข้อมูลจากตัว พี เอช พี MyAdmin ของเรานั่นเอง ตอนนี้เห็นว่าตอนแรกมายังไม่ได้กด refresh อะไรนะครับผม มันก็จะมีข้อมูล หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราทำไว้ใน part ที่แล้ว แต่เราจะลอง refresh มันดู เห็นไหม ข้อมูล mark เนี่ย สิบห้า เนี่ย ก็เข้ามาอยู่ในระบบแล้วนะครับผม ถามว่าผมมั่วนิ่มขี้โมหรือเปล่านะครับผม ผมลองใส่เป็นอันอื่นลงไปเพิ่มนะครับผม เป็นออย่าลืมกดนี่ด้วยนะครับ stop debugging นะครับผม ผมใส่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วกัน mark จ้าแล้วกันครับ <laughs> ชื่อว่า mark จ้า แล้วหลังจากไอ้ตรงเนี้ยเสร็จเนี่ย ผมจะให้มันแสดงข้อความออกมาแล้วกันเนาะ บอกว่า insert ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผมบนหน้าจอ ยินดีด้วย insert ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว โอเค ลองกด start ดูครับผม แล้วลองกดไปที่ button ยินดีด้วย insert ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็ไปเช็คในตัว พี เอช พี MyAdmin ของเรานั่นเอง ไปที่ browse ครับ เห็นไหมครับ mark จ้าก็มาแล้ว ถ้าเกิดเราต้องการจะนำข้อมูลข้างนอกมาใส่ อย่างเช่น ข้อมูลที่กรอกไว้ใน control นะครับผม อย่างเช่น เดี๋ยวผมลองดูเลยแล้วกัน ผมจะสร้าง text box มา สอง ตัวครับ จะสร้าง text box มา สอง ตัว เอาไว้อะไร เอาไว้ใส่ ไอ ดี กับเอาไว้ใส่ตัวชื่อที่เราต้องการจะกรอกไว้ แทนการกรอกไปตรงๆแบบเมื่อกี้นะครับผม text box นะครับผมใส่ลงมาจึ๊บ แล้วก็ก๊อปแปะอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ทุกๆครั้งที่ลาก control มาใส่ต้องทำไงครับ ต้องตั้งชื่อ control ด้วยใช่ไหมครับผม ผมเอาไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ โดยอันบนสุดผมเอาไว้ใส่ ไอ ดี ผมเอา label มาใส่แล้วกัน สอง ตัว นี่ อันแรกเป็น ไอ ดี ส่วนอันที่สองจะเป็น name นะครับผม ปุ่มผมแก้ข้อความข้างในว่า insert แล้วกันนะเห็นไหมแล้วยังไงต่อทุกๆครั้งที่เราลาก control มาใส่ลองตั้งชื่อใช่ไหมผมตั้งเป็น txt id แล้วกัน ส่วนอีกอันนึงผมตั้งเป็น txt name ตาม control ตัว text box ของเราเลยนะครับผม แล้วไงต่อแล้วก็ double click ไปที่ตัว button ของเรานะครับ เพื่อที่จะให้เข้าไปสู่ event หรือว่าคลิกไปที่ตัว main window ของเรา ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเราเปิดไว้อยู่เนาะเสร็จแล้วไงต่อล่ะ เสร็จแล้วตรงนี้ใช่ไหมครับ คือค่าที่เราใส่ลงไป ตรงนี้คือ value ส่วนอันแรกอย่าสับสนนะครับ อันแรกคือ column ส่วนอันนี้คือค่าที่เราต้องการจะใส่ลงไป เราก็ทำการต่อ string ครับ ต่อข้อความธรรมดาเลย โดยการใส่ตัวฟันหนูนะครับ ตัว double quote นะครับผม ครอบไว้ เนี่ย แล้วก็ใส่บวกไปสองทีนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ control ของเรานั่นเอง ค่าแรกในคอลัมน์คือ ไอ ดี ใช่ไหม ผมก็ต้องใส่ตัว control ที่ชื่อว่า txt id dot text ครับ เพื่อไปดึงข้อความมันออกมา ส่วนต่อมาเนี่ยเป็นตัวชื่อใช่ไหมครับ ผมก็ต้องไปใส่ตัว control ที่เก็บอะไรนะ ที่เก็บ name ออกมานั่นเอง dot text เพื่อดึงค่า name ออกมา ใส่ให้ถูกนะครับ นะ ผมไปคั่นผิดส่วนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่บวกครบทั้งสองด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะได้ตัวสองค่าของเราที่ผู้ใช้สามารถกรอกได้เองนะครับผมลงไป ผมก็จัดเลยครับว่า ไอ ดี เป็น เก้าสิบแปด แล้วกันยังไม่ได้ใช้เนาะ ไอ ดี นี้ ส่วน name ผมใส่เป็น text box เลย insert จึ๊บ ยินดีด้วย insert ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ไปเปิดที่ localhost ของเรา ตัว พี เอช พี MyAdmin ของเรา browse เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะใส่มาให้นะครับผม ซึ่งเราสามารถไปประยุกต์ใช้งานนะครับผมกับการ register นะครับผมตัวสมาชิกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนการสร้างเกมนะครับผมนะที่เราสามารถอะไรนะล็อกอินเข้าไปนะครับผมมีหน้าล็อกอินเข้าไปแล้วเพิ่มข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลของเราได้นะผมหรือว่าการทำโปรแกรมบัญชีที่เราต้องการติดต่อกับฐานข้อมูลจริงไหมเราสามารถนำโค้ดตรงส่วนแค่เนี้ยเรียนแค่สิบนาทีเนี่ยเราสามารถนำไปประยุกต์นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับผมอ่าต่อมาอีกส่วนหนึ่งสำคัญ ตอนนี้เพิ่งผ่านไปแค่สิบนาทีนิดๆเองนะครับผมอีกส่วนหนึ่งสำคัญเนี่ยที่เราได้บอกกันไปตอนแรกเราทำ insert เสร็จแล้วใช่ไหมเราทำเพิ่มข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลเสร็จแล้ว ต่อมาเราจะทำ delete กันครับนะ delete ทำยังไงล่ะโอ้โหยุ่งยากแน่ๆเลยเพราะว่าการลบข้อมูลเนี่ยมันต้องมีจุกจิกจุกจิกอะไรยุกยุกยิกคำตอบคือไม่ครับคำตอบคือการเปลี่ยนแค่ตัวเดียว เท่ากับเราก็ตามด้วยคำสั่งที่เอาไว้ทำการลบข้อมูลของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถไปหาจากเว็บไซต์เว็บเดิมของเราได้เลยนะครับผม เว็บนี้ดีมากเลยนะครับผมแนะนำนะครับผม เพราะว่ามีคำสั่ง เอส คิว แอล ของเราให้มาเยอะมากเลย insert update delete การ sum การหาค่าเฉลี่ยนะครับผมของตัวเลข การหาตัวแรก การหา min การหา max มีให้หมดเลยครับผม เราสามารถเข้ามาได้นะครับจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู ทรี สคูล ดอท คอม นะครับผม แล้วก็ slash sql นะครับผม มันก็จะมีให้หมดเลยนะครับผม เราต้องการอะไรนะ ผมลืม ต้องการ delete ใช่ไหม คลิกไปเลย เราก็จะได้ตัวเนี่ยคำสั่งออกมานะครับผม มีคำสั่งเดียวด้วยง่ายๆนะครับผม ก็คือการ delete from แล้วก็ตามด้วยชื่อ table แล้วก็ตามด้วย where where อะไรล่ะ where สิ่งที่เราต้องการจะลบครับ อย่างเช่น นี่ผมอ้างอิงตัวนี้เลยแล้วกัน ผม delete from แล้วก็ชื่อ table ใช่ไหมครับ ชื่อ table ตัวนี้ชื่อว่าอะไรล่ะ ชื่อ table ตัวนี้ชื่อว่า customer ใช่ไหม นี่เขาก็บอกแล้วว่า customer table where คืออะไรล่ะ where คือที่ที่เราต้องการนะผมอย่างเช่น ผมต้องการจะลบ customer ไอ ดี ที่เท่ากับ หนึ่ง ก็คือคนที่มี ไอ ดี สมาชิกเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ไอ ดี ของลูกค้าเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง ผมก็จัดเลยครับว่าชื่อคอลัมน์ว่า customer ไอ ดี เท่ากับ ตรงนี้เขาบอกว่าให้ใส่ value ลงไปใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ หนึ่ง ครับ ก็จะทำการลบข้อมูลตัวนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าเกิดผมต้องการจะลบตัวที่ สอง ล่ะ ผมก็ใส่ where เป็น customer ไอ ดี เท่ากับ สอง นั่นเอง ก็จะหายไปทั้งหมดทั้งก้อนนี้เลยนะครับผม ลองเลยดีกว่าไหม ลองเลยนะครับผม ไปที่ Visual Studio ของเรานั่นเอง คำสั่งอะไรครับ delete d e l e t e เว้นวรรค from เว้นวรรคครับ ตามด้วยชื่อ table ของเรา test table นะผมใส่ชื่อใส่อะไรถูกนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะฟ้องร้อง error เลยนะครับผม ต่อมาใส่ where e r e where อะไรดีล่ะ ผมให้ใส่เป็น ไอ ดี เนี่ย คือ ไอ ดี ที่ผมกรอกไว้ในด้านบนแล้วกัน ก็คือ ไอ ดี ที่กรอกไว้ตัวในตัว text box ตรงนี้นะครับผม เท่ากับ ค่าที่อยู่ใน text box ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องทำการต่อ string ลงไป บวกบวก text id dot text นะครับผม แล้วก็ปิดด้วยนะครับ นี่ เราต้องใส่ตัวอะไรนะ single quote นะครับผม ครอบไว้ด้วยนะครับ ถามว่ามันจะลบได้จริงไหมเนี่ย มันลบได้ครับ มันลบได้จริงๆ ตรงนี้ insert ผมขอแก้เป็นคำว่า delete แล้วกัน delete โอเคเนาะ นี่ผมก็ทำการ delete ค่าที่ where ตาม ไอ ดี นี้นะครับผม กด start ดูครับ กรอกแค่ค่าเดียวก็ได้เนาะ เพราะว่าเราไปยุ่งกับแค่ control ตัวเดียว เราไปดูครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ในตัวฐานข้อมูลของเรา เรามี ไอ ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เก้าสิบแปด ผมลบตัว ไอ ดี ที่ เก้าสิบแปด ทิ้งแล้วกันเนาะ เก้าสิบแปด กด delete ผมยังไม่ได้แก้ตรงข้อความนี้เนาะ มันก็จะบอกว่ายินดีด้วย insert ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทั้งนั้นที่มันทำการลบนะครับผม ก็กดโอเคไป ลองกด browse ดูครับ ผมลบ ไอ ดี ที่อะไรนะ เก้าสิบแปด ใช่ไหมครับ หายไปแล้ว เห็นไหม กด refresh ใหม่อีกหนึ่งที หรือว่ากด browse ไปอีกหนึ่งทีนะครับ ผมเข้าหน้านี้ใหม่ มันก็จะหายไปแล้ว ผมว่านิ่มหรือเปล่า ผมสามารถลบตัวที่มันไม่ได้อยู่ท้ายสุดได้หรือเปล่า ผมลบตัวที่ สิบห้า แล้วกัน ลบได้ไหม ผมก็ใส่ ไอ ดี เลย สิบห้า กด delete กด refresh ใหม่ กดเข้าใหม่ หายไปแล้วเห็นไหมครับ เราก็ไปประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่างแล้ว แค่เราทำ select ได้นะครับผม ก็คือการอะไรครับ การดึงข้อมูลออกมา กับการ insert ข้อมูลลงไปได้นะครับผม แล้วก็การที่เราลบข้อมูลลงไปจาก database ของเราได้เนี่ย ก็ถือว่าทำงานเสร็จสิ้นไปหลายอย่างแล้วใช่ไหม เราสามารถทำเกมได้ เราสามารถทำโปรแกรมบัญชีแบบง่ายๆได้นะครับผม เราสามารถทำสมุดโน้ตนะครับผมเอาไว้โน้ตงานนะครับผมง่ายๆ หรือทำระบบสมาชิกทำระบบอะไรหลายๆอย่างเราสามารถทำได้ง่ายๆแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับผมก็หวังว่าจะถูกใจนะครับผมสำหรับการขอร้องมานานนะครับผมสำหรับใครหลายๆคนนะครับ บางคนนะครับผมที่คอมเมนต์มานะครับผมใน YouTube แต่ผมไม่สามารถตอบได้นะครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเนาะสำหรับระบบ ก็ผมกดคอมเมนต์ตอบกลับไม่ได้ ก็ขอบคุณในที่นี้ด้วยนะครับสำหรับกำลังใจ ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับบทเรียนบทนี้นะครับผมสามารถทิ้งไว้ที่ Facebook Fanpage หรือทิ้งไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ